หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า ลูกไผ่หล่ามาบ้านย่าก็ต้องแต่งตัวสวยๆล่ะเนาะที่แต่งตัวผู้ให้ได้ยังไงฮะ
ใช่ไปเปลี่ยนยางเดือนละครั้ง โอ้โหพี่เอเอาของหวานไหมแจกแจกของหวานให้เอาเลย
กินน้ำมันเป็นหรอกของหวานไม่กิน
คือในที่ย่าโอ้ยอยากกินขนม
ลาบเท้าคู่หมามากคัก ทุกคน เป็นยังไงคะสำบายดีกันบ่ <laughs> ตอนนี้ อ่าพี่น้องข่อยก็ กลับบ้านแล้วนะคะพุ่นละวันที่สามสิบเอ็ดจังค่อยเพิ่นยังค่อยจะพากันมาใหม่นะคะช่วงนี้อ่าพี่สายข่อยที่อยู่สารคามก็เที่ยวมาบ้านบ่อยก็เพราะว่าอ่าเพิ่นน่ะถมที่อยู่ในตัวอำเภอหนองนาคำนี่นะคะ อ่าคือเพิ่นจะ อ่ามาปลูกบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่นี่นะคะก็เลยต้องถมที่ไว้ให้ดินอ่าแจบนะคะให้ฝนให้อิหยังน้ำฝนตกมาใส่แล้วก็ให้มันแจบๆแล้วก็จั่งค่อยปลูกนะคะเราก็เลยอ่าเที่ยวมาอ่าบ่อยนะคะแล้วก็น้องชายหล้าแล้วกับน้องไผ่ก็มานะคะทุกคนนั่นแหละแล้วช่วงนี้อากาศก็หนาวนะคะยามเช้าอากาศเย็นนะคะแต่ว่ายามเว็นก็ร้อนนะคะ อ่ามื้อนี้ตอนกลางวันข้อยก็ไปซื้อของขวัญมาห่อนะคะทุกคนพาหลานสาวไปซื้อของขวัญไปห่อจบจากฉลากที่โรงเรียนแล้วข้อยก็ไปซื้อของข้อยที่จะมาอ่าเป็นของขวัญให้อ่าพี่ๆน้องๆให้ให้ญาติพี่น้องนะคะในครอบครัวนี่แหละในวันอ่าที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นน่ะค่ะนะคะช่วงนี้ก็ อ่า แบบว่าครอบครัวมาพี่น้องมานะคะก็ใช้เวลาอ่ามีความสุขกับครอบครัวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอ่านำกันอันนั้นอันนี้นะคะทุกคนก็รู้สึกว่าอ่า มีความสุขขึ้นนะคะ อาการป่วยก็ดีขึ้น เพราะว่ากำลังใจจากครอบครัวนี่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลยล่ะค่ะทุกคนนั่นแหละนะคะแล้วอีแม่ข้อยก็กินข้าวแซ่บตอนนี้ก็ทรงสีตะเนาะขึ้นมาจักหน่อย มามื้อแรกน่ะจ่อยจ่อยตอนนี้ข้อยก็คุมให้กินยาวิตามิน ยาบำรุงเลือดเพื่อสิได้กินข้าวแซ่บนะคะเลาก็บ่หิวเดะแต่ว่าข้อยก็คุมเลากินข้าวตรงเวลาทุกมื้อนะคะทุกคนนั่นแหละแล้วก็ทรงอ่าอ่ามีเนื้อมีหนังขึ้นมาจักหน่อยนะคะเอาล่ะค่ะ <laughs> ทุกคนเป็นจั่งใดคะบ่ได้เจอกันสองมื้อคิดฮอดมาดามบ้านนอกบ่ข้อยก็คิดอยู่เดะว่าโอ๊ยบ่ได้อ่าลงคลิปสองมื้อแล้ว เอฟ ซี สิถามหาบ่น้อก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะที่ว่ามาดามบ้านนอกเป็นจั่งใดคือบ่ลงอ่า YouTube แต่ว่าข้อยก็ลงภาพนิ่งอยู่ในอ่า Facebook นะคะนั่นแหละแต่ว่า YouTube ก็สองมื้อนะคะที่บ่ได้อ่าลงคลิปนะคะนะคะก็อ่ามาทักทายนะคะมาเว้าว่าอ่าสองมื้อเป็นจั่งใดนะคะเมื่อวานกับมื้อนี้มื้อมื้อก่อนกับมื้อวานนี้นะคะที่บ่ได้ลงนะคะแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อ่าอ่าบ้านเรานะคะก็จะมีการเลือกตั้งอ่านายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะแล้วก็สมาชิกอบตนะคะทุกคนนั่นแหละก็ครึกครื้นนะคะเพิ่นมาปราศรัยข้อยก็ไปฟังนะคะทุกคนก็ความรู้สึกเก่าๆที่เคยเป็นผู้นำหมู่บ้านจั่งซี้ก็คืนมานะคะเพิ่นก็อ่าเวลาเพิ่นมาหาเสียงเพิ่นมาหาเพิ่นก็คุยอันนั้นอันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะนั่นแหละนะคะก็มาเว้าสู่อ่าฟังนะคะค่ะทุกคนคะคลิปนี้ก็มาทักทายคลิปสั้นๆนะคะเดี๋ยวจั่งใดเราจั่งค่อยคุยกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับคอมเมนต์น่ารักๆที่ยังส่งกำลังใจมาให้มาดามบ้านนอกอ่าเสมอมานะคะอ่าให้รถไกลไป อันบ้านอีแม่อยู่ใกล้ทางอะค่ะทุกคนรถก็หลาย แต่ว่าอยู่บ้านข้อยน่ะอ่าเวลาข้อยเว้าข้อยก็จะเว้าอยู่ในบ้านจั่งซี้น่ะค่ะอ่าหน้าบ้านน่ะรถก็ก็บ่หลายเท่าอยู่ทางนี้นะทางนี้มันติดถนนใหญ่นะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะใกล้จะถึงปีใหม่แล้วอีกสามมื้อก็ปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนอ่าสนุกสนานอ่ามีความสุขใช้เวลาอยู่กับครอบครัวในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย